โอ้ยกระดานฟาดจิ๋ม <laughs>
เฮ้ยวันนี้อากาศดีเป็นบ้าเลยอะ ดูสเก็ตที่ล้อมรอบตัวฉันอยู่สิเจ๋งใช่ไหม เอาเฮ้ยพวก มาลองสเก็ตด้วยกันมา นี่มีหลายแบรนด์เลยนะ ฉันก็ยังไม่รู้ว่าจะลองตัวไหนก่อนดี แต่คิดว่าจะลองถุงมือแล้วก็ puck riser แบบ downhill ด้วยอะแบบที่มีสะเก็ดไฟออกมายังไงล่ะ คิดแล้วก็ตื่นเต้นชะมัดเลยอะคงต้องรอให้มืดกว่านี้ เฮ้ยพระเจ้าต้องสนุกแน่
โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเริ่ม test กันแล้วนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบอกว่ารีวิวทุกอย่างอุปกรณ์ป้องกันคือของที่เวียใช้จริงนะ สนับศอกแล้วก็เข่าเป็นของ oxelo นะคะ ของ Decathlon ก็คือเป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสเนาะ ซึ่งสนับเนี่ยเป็นชุดที่เวียซื้อตั้งแต่ฝึกเซิร์ฟสเก็ต ฝึก skateboard เลย ฝึกตั้งแต่แรก ใช้มานานมาก ยังใช้อยู่ แล้วก็ถุงมือนี้ซื้อมาใหม่ของแบมแบม นะคะนำเข้ามาแล้วก็ ปลั๊กไฟนี้ก็คือของร้าน Surf Smith Gadget Thailand นะคะ ส่วนหมวกคือหมวก Cratoni เป็นแบรนด์ของเยอรมันนะคะ โอเค แล้วก็สเก็ตที่เราจะลองเป็นตัวแรกเขาบอกว่า carver เนี่ยมันดีนักดีหนา ก็คือไม่รู้ว่าดียังไง แต่คือเวียได้ตัว demo เป็น carver demo มาลอง มีโอกาสได้ตัวนี้ลอง เราก็เลยเอาตัวนี้มาลอง กับปลั๊กไฟเลย ดูซิว่าแต่ละแบรนด์แล้วมันเล่นแล้วแบบ เบรกแตกต่างกันยังไง ตัวนี้จะเป็น Truck CX เนาะ ไป เริ่ม โอ้ เขาบอกว่ามันต้องรอให้ ทุกคนเห็นป่าว่ามันมีดำๆจุดดำๆคือมันต้องรอให้ไอ้ดำๆพวกเนี้ยลอกออกให้หมดก่อนแล้วมันจะเป็นแบบเหล็กๆพอมันโดนกับพื้นอ่ะมันก็จะเป็นสะเก็ดไฟที่เยอะแต่ว่าตอนนี้อาจจะยังสะเก็ดไฟไม่เยอะคือต้องเล่นจนมันลอกออกหมด ลองดู เห็นปะสะเก็ดไฟ ทำให้มันลอก ออกอ่ะ เฮ้ย ไฟจะไหม้มือกูเนี่ย เอาได้เท่านี้เดี๋ยวมันก็ลอกๆไปเองเอาไป โอ้ โอ้ยหลุด โอ้ยกระดานฟาดจิ๋ม <laughs> Carver Demo ตัวต่อไป เฮ้ย เอาตัวต่อไปป่ะ โอเค ตัวต่อไปที่เราจะลองนะคะ คืออันนี้เป็น custom จากแตงโมเซิร์ฟสเก็ตซึ่งเป็นตัวที่เวียใช้อยู่จริง แต่ยังไม่เคยเอามาฝึกกับแบบ ถุงมือที่มีปลั๊กไฟแบบนี้ ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็น custom เป็นของเวียเป็นลายไฟเนาะ เป็นแผ่นไม้ขนาด 31 แล้วก็ truck เนี่ยเขาเรียกว่า truck ผีปอบ เป็นดีไซน์จากอิตาลี ซึ่งมันจะต่างกับ CX วงเลี้ยวเนี้ยคือแคบมาก มาดูว่ามันจะทำแล้วเป็นยังไง สเก็ต เย้ ตัวหลุดจากสเก็ต แต่ไม่เป็นไร ไม่เจ็บเลย เพราะว่าเรามี protection อ่ะ <laughs> อ้าวเหี้ยไม่เท่เลย <laughs> ก็คือถือว่าทำได้อะเนาะ แต่ว่ามันก็จะไม่เอียดเหมือนกับ CX ตัวต่อไป นี่คือ Carver Taylor Knox Pro Model ที่เขาบอกว่าแผ่นเทพแผ่น limited แผ่นหายาก ไม่รู้ว่าหายากยังไง ไม่รู้เรื่องค่ะ แต่ว่าวันนี้ได้เอามาลองอ่ะ มาลองดูว่ามันโปรยังไง เป็น truck C7 นะคะ ตัวเนี้ยน่าจะไวกว่าไปลุยกัน เฮ้ย มันดีอะ <laughs> ทรงตัวไม่ดี อันนี้ทรงตัวไม่ดีเอง เล่นไม่ดี อย่าโทษปี่ โทษสเก็ต โทษตัวเอง เอาใหม่ ลองสองมือ แผ่นต่อไป Locus Obsidian Size 34 truck ตัวนี้เป็น truck แบบสปริง หน้าไวมาก ก็คือที่เขาบอกกันว่าคล้ายกับ Smooth Star แต่เป็น Smooth Star จีนนั่นเองนะคะ ไป มันไวมีความ control ยาก อันนี้ยาก อันนี้คือ ไม่เหมาะกับทำแบบนี้ เพราะว่าสั่นมาแบบ คือยังไม่ทันลงเลยอะมันแบบดึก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 เอาใหม่ แต่ว่าเราลอง control ดีๆ เนี่ยเห็นบ้านมันคืนกลับมายาก ลองสองมือ สุดท้ายแล้ว oxelo อยู่ไหนวะ นี่ คือ เราไม่สามารถที่จะลองหมดนี่ทุกแผ่นได้เหนื่อยว่ะไม่ไหว โอเคเราจะจบที่แผ่นสุดท้าย แผ่นนี้ก็คือเป็นแผ่นตัวเก่งของเวีย ถ้าใครดูสเก็ตเย่ในช่อง Weir's Things มาตั้งแต่ EP แรกจะรู้ว่าอันเนี้ยคือเซิร์ฟสเก็ตตัวแรกที่เป็นเซิร์ฟสเก็ตแบบที่เวียโม ตั้งแต่ยังไม่มีเซิร์ฟสเก็ตใช้ เป็นแผ่น oxelo นะคะ ก็คือเป็นแผ่น cruiser มาก่อน ขนาดเล็กมากกว่าแผ่นนี้อีกขนาด 26.5 แล้วก็เวียเปลี่ยน truck เป็น truck CX truck จีนเลย truck แบบ no no แบบไม่มีราคา truck ธรรมดามาก แล้วก็เปลี่ยน bushing ให้นิ่มลง เปลี่ยนลูกปืนนะคะ โมหมดเลย แล้วก็เป็นล้อ Shark Wheel นะคะ เป็นล้อที่ดีดหิน ซึ่งตัวเนี้ยจะบอกว่าเป็นตัวที่ อาจจะไม่ได้แพงเหมือนตัวอื่น เป็นตัวที่ถูกแต่เป็นตัวปราบเซียน เพราะว่าใครเล่นก็กลิ้ง เนื่องจากแผ่นมันเล็ก มันอยู่บนบอร์ดเนี่ยพื้นที่มันน้อย control ยาก หลุดกระเด็นง่าย มาก เพราะฉะนั้น ไปแผ่นปราบเซียน โอเค จุดเริ่มต้นของเราเราจะเริ่มจากตรงนี้นะคะ เพื่อให้มันมีแรงส่งคล้ายคลึงกับการ downhill มากที่สุด แต่ว่ามันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะเนาะ แต่ว่าให้พอเป็นเนินให้มันมีความเร็ว ไป ว้าว And the last one. Skate yeah on longboard. Ready, go! Action! Ready, go!
โอ้ยโคตรเหนื่อยเลยทุกคน และนี่ก็คือจบคลิปการรีวิวปลั๊กไฟ และถุงมือแบบดาวฮิลนะคะ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยกับสเก็ตเย้
สุดๆ เยี่ยม